The minute that I saw you, I was gone. Ringing from my head into my bones. Baby, got me feeling like a toast. Eh, damn it's sunny, should've brought less clothes. I, I gotta have you one last time. Take it off my mind. One last night for a last goodbye. I gotta have you one last time. One last time. One last night for a last goodbye. Man, I feel
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลิก้าและอมยิ้มทริปอีกครั้งหนึ่งนะคะ และวันนี้นะคะลิก้าอยู่กับน้องขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ากลับพบ <laughs> ชอบความ alert ของน้อง นี่ก็คือแบบว่าจำไม่ได้แล้วพอหันไปเจอแบบว่าความ alert นั้นก็คือแบบว่าไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วตกตะลึงอะไรอย่างนี้
เออ น้องเป็นอะไร
<laughs> อ่าน้องกลับมาอยู่กับพี่ก่อนอ่าโอเคโอเค
เออกลับมาแล้วพี่กลับมาแล้วอะ ว่ามาว่ามาเลยพี่
มามามาอ่ะกลับมาถ่ายแบบกับอมยิ้มทริปอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างครั้งนี้
สนุกเหมือนเดิมเลยค่ะมาบ่อยกี่ครั้งก็คือสนุกทุกครั้ง
อือหือ อือหือไปโดนตัวไหนมาก่อนมาไหม
หนูหนูก็เริ่มรู้สึกกันแล้วว่าหนูโดนตัวไหนมา
เออก่อนมากินอะไรดีกว่าเออ
อืมก่อนมาเหรอพี่โอ้ยหลายอย่างเลยพี่ผสมกันทุกอย่างเลยอึกเข้าไปทีเดียวนี่กลายเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
อ่ะ อืม มามากลับมาที่เรื่องถ่ายแบบเราก่อนดีกว่ามาอ่ะ
อ่ะ ว่าไปค่ะ
มาเป็นยังไงวันนี้เราถ่ายกันทั้งหมดสามเซตขวัญชอบเซตไหนมากที่สุด
ชอบเหรอคะชอบเซตนี้ค่ะเพราะว่ามันมันมันแปลกดีเราไม่ค่อยได้ถ่ายแนวแบบว่าโอ๊ยใสๆที่มันแบบว่าอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยคือแก่แอปเด็กอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็แบบเฮ้ยแปลกดี
อืม อืม เออ อะไร น่ารักไงก็เปลี่ยนลุคอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าหลายๆครั้งที่เราเห็นรูปน้องขวัญก็จะแบบว่าเป็นผมแบบตรงตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตรงๆค่ะแล้วก็หน้านิ่งๆอะไรเงี้ยวันนี้ยิ้มจนเหงือกแห้งเลยค่ะเนี่ยดู
อ่าใช่วันนี้ก็คือสดใสแย่ได้อีก feel หนึ่งอะไรอย่างนี้อ่าใช่แล้วเพราะแบบว่าชุดนี้เป็นชุดแมวด้วยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นแมว
อืมน่ารักเมียวเมียว
นิดนึงนิดนึง
อ่าใช่แล้วรูปก็คือสวยน่ารักแบบว่าเบลไปเลยนะเซตนี้อ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อย่าลืมนะรอติดตามรูปสวยๆของน้องขวัญที่เพจอมยิ้มทริปของเราเดี๋ยวจะลงให้ดูรับรองว่าน่ารักแน่นอนอืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่าเราก็มาอัปเดตดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงทำอะไรอยู่บ้างดีกว่า
ตอนนี้ก็เอ่อทั่วๆไปเลยค่ะก็งานฟรีแลนซ์ทั่วไปพริตตี้ถ่ายแบบทั่วไปเลยค่ะ
อืมใช่แล้วก็สามารถแบบว่าไปเจอตัวเป็นๆได้ตามงานอีเวนต์ต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่ ค่ะแล้วก็ไปติดตามได้นะคะที่ Facebook ไอ จี ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเข้าไปติดตามได้เลยเราจะขึ้นให้นะคะก็อย่าลืมนะคะไปคอมเมนต์ความน่ารักของน้องนะคะรับรองว่าน่ารักสดใสอย่างเงี้ยแหละในคลิปเป็นยังไงตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นเลยอ่า
เออในคลิปยังไงตัวจริงเด้งได้ค่ะ
ใช่แล้วตัวจริงคืออย่างเงี้ยแหละน่ารักสดใสเด้งๆอะไรอย่างนี้เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะหนูเอวเด้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เออหนูเอวเด้งหนูไม่ได้เอวดีหนูเอวเด้ง
เออ <laughs> ใช่แล้วอย่าลืมนะคะ เข้าไปติดตามน้องได้เลย และก็จากกันไปใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องของเรายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาวๆสวยๆอย่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อืมใช่แล้วค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
The way that you shine, an angel in disguise. Oh, I wanna make you mine. Wanna make you mine. One time, that's you. In flight, that view, us two, en route. First class straight to Honolulu, we just vibing, relaxing in the sun till we gazing at the stars and we're counting and counting. 내가 항상 옆에 있을 테니 걱정 따위 필요 없어. Ain't going nowhere 약속. It's no joke. 너 만나고 매일 기도해 our future. Only with you I see the bigger picture. 솔직히 우리보다 더 맞는 사이 없어. You know it.